อย่ามโนมอย่ามโนท้องนะโมไว้เลย อย่ามโนมอย่ามโนเก็บอาการบ้างนะอย่ามโนมอย่ามโนท้องนะโมไว้เลย อย่ามโนแต่ช่วยโชว์ข้างในว่าคิดอะไรอ่ะ ก็สวัสดีนะคะเพื่อนๆทุกคนเลย ก็ สวัสดีตอนเช้าๆของผู้กันเฮ้ยไม่ใช่ก็สวัสดีนะครับ ตอนบ่ายๆใกล้จะเย็นแล้วก็ วันนี้ผู้กันก็อยู่บ้านนะครับ ก็กำลังซักผ้าแล้วก็จะตากผ้าอยู่ก็ช่วงนี้ก็ว่างๆก็เลยจะมา รีวิวสินค้าให้ฟังนะครับ ก็สำหรับคนที่รู้สึกว่าไม่อยากฟังก็ไม่ต้องฟังนะครับ แล้วก็สำหรับคนที่อยากฟังก็ขอบคุณครับ ก็สำหรับคนที่รู้สึกว่าชีวิตนี้ไม่ต้องการอะไรอีกแล้ว ไม่ต้องการการดูแลตัวเอง ไม่ต้องการคำแนะนำดีๆนะครับ ไม่อยากเปลี่ยนแปลงตัวเองก็ไม่ต้องฟัง ก็สำหรับคนที่ต้องการจะเปลี่ยนแปลงตัวเองนะครับ แล้วก็ต้องการที่จะ เปลี่ยนแปลงตัวเองให้ชีวิตเราดีขึ้นเนี่ยก็อยู่ฟังกับผู้กันก่อนนะ ก็ วันนี้ผู้กันก็จะมาขายของนะครับ ตัวหนึ่งนะครับ ซึ่ง เข้าใจเลยว่า คนที่น้ำหนักเยอะเนี่ยอยากจะลดความอ้วนใช่ไหมก็สำหรับว่าตัวนี้เนี่ย คือตัวเดิมไหมบอกเลยว่าไม่ใช่นะครับ ก็ ตัวนี้ที่จะเอามาแนะนำก็คือตัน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  นี่เลย MEZO นะครับ ใครไม่รู้จักบ้างตอนนี้ถ้าใครไม่รู้จักเนี่ย โคตรเชยเลยบอกเลยนะ เพราะว่า MEZO นี่เขาดังมากเลยนะ เรื่อง การควบคุมน้ำหนักนะครับ ก็ถามว่ามันดีมากไหม บอกเลยว่า มันดีมาก ซึ่งกันเป็นคนดื้อยามากนะครับ ก็ ถ้าถามป๊าป๊าเนี่ยป๊าป๊าจะรู้ดี เพราะว่ากันเป็นคนที่ดื้อยาเอามากๆ แล้วก็จนต้องดีท็อกตัวเองอะ่ะ ต้องแบบ ซื้อยามากินเพื่อดีท็อกล้างสารพิษนะฮะ ก็สำหรับตัวนี้เนี่ย ถามว่าดียังไง คือมันช่วย ในเรื่องของควบคุมอาหาร ไม่ใช่แค่ควบคุมอาหารอย่างเดียวนะ ยังดักจับไขมันบวกกับไม่ทำให้เราโทรมอีกด้วย แถมยังช่วยให้เราเนี่ยผิวดีสุขภาพดีแล้วก็สดชื่นสดใสทั้งวันอีกด้วยนะ ซึ่ง มันดีมากจริงๆ ถามว่ามันสังเกตยังไงว่ามันดี คือยาลดความอ้วนส่วนใหญ่เนี่ย ถ้าทุกคนจะคงจะรู้จักไลโป8ไลโป8เนี่ยเวลากินเข้าไปแล้วเนี่ยจะถ่ายออกมาเป็นน้ำมันใช่ไหม ซึ่ง MEZO เนี่ยก็ถ่ายเป็นน้ำมันครับ แต่ถามว่าเยอะกว่าไลโป8ไหม เยอะมากเลยนะฮะ น้ำมันที่ออกมาจากร่างกายเราเนี่ยมันเยอะมาก ซึ่งไลโป8เวลาทำงานเนี่ย กินเข้าไปเวลาอึหรืออุจจาระเนี่ยจะออกเป็นแค่น้ำมันแค่เป็นน้ำมันก้อนเล็กๆใช่ไหมแต่สำหรับ MEZO เนี่ยคือแบบ ออกมาเป็นน้ำมันจริงๆอะที่มันค้างอยู่ในร่างกายวันต่อวันเงี้ยซึ่งมันดีมากแล้วก็เห็นผลในกล่องเดียวจริงๆซึ่งผู้กันเองก็กินนะครับภายในกล่องเดียวเนี่ยผู้กันผอมลงไปเลยนะฮะ ก็อาจจะสังเกตได้จากหน้านะครับผู้กันเป็นคนที่เวลากินเนี่ยจะ เวลากินเยอะๆเนี่ยจะบวมและจะบวมไม่ได้บวมแค่พุงนะจะบวมทั้งตัวเลยซึ่ง จะเห็นได้ว่าผู้กันผอมลงไปเยอะมากนะครับจากรูปใน Instagram อะไรอย่างนี้แล้วก็เห็นผลได้จริงสำหรับ คนที่สนใจ MEZO นะครับหรืออยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองด้วยผลิตภัณฑ์ตัวนี้เนี่ยผู้กันขอแนะนำเลยว่าไม่ผิดหวังชัวร์ๆนะฮะ ถามว่ากินเองไหมกินขายเองไหมขายนะครับไงก็มาช่วยอุดหนุนผู้กันได้ ราคาอยู่ที่กล่องละ 1,450 บาทนะครับมี 30 แคปซูลด้วยกันวิธีการกินให้ผอมแบบรวดเร็วของผู้กันก็คือกิน 9 วันเอ้ยไม่ใช่ 9 วัน 9 เม็ดต่อวันนะครับก็คือเช้า 3 กลางวัน 3 แล้วก็เย็น 3 ซึ่งเห็นผลจริงๆนะ ใครไม่เชื่อก็ลองเอาไปทดสอบกันดูได้นะครับสำหรับกันก็แนะนำตัวนี้เลยนะตอนนี้ แล้วก็ฝากคู่กันไปเลย สำหรับคนที่งบน้อยนะครับ นี่ฟูโกะก็ยังใช้ดีอยู่เหมือนเดิมนะอยู่ที่กล่อง170กล่องละ175 บาทเท่านั้นเองซึ่งทุกคนคงจะรู้สรรพคุณของมันดีผู้กันก็จะไม่แนะนำอะไรเพิ่มเติมนอกจากนี้นะครับแล้วก็ ตัวนี้ถามว่าผู้กันกินไหมกินนะครับแล้วก็ผู้กันเป็นคนไม่ได้ขาวเวอร์นะครับไม่ได้ขาวเกินไปเป็นคนที่ผิวดูสุขภาพดีแล้วก็เนียนๆเฉยๆไม่ได้ขาวเวอร์จนรู้สึกว่าโดบยาอย่างหนักนะฮะก็ ตัวนี้เลยนะครับคอลลาเจนกลูต้าไลท์นะครับซึ่งจะช่วยในการ ทำให้ผิวละเอียดขึ้นเนียนขึ้นแล้วก็ดูมีผิวสุขภาพดีนะครับแล้วก็ทำให้ผิวเต่งตึงผิวกระจ่างใสแล้วก็ต่อต้านอนุมูลอิสระด้วยชงตอนเช้ากินทุกวันก็จะทำให้รู้สึกว่า เราเนี่ยเป็นคนสุขภาพดีจริงๆนะฮะก็อยู่ที่ราคา250 บาทต่อกล่องมี10 ซองด้วยกันไงฝากด้วยนะครับ ก็วันนี้ผู้กันก็ไม่มีอะไรมากก็จะมาฝากการขายของของผู้กันเพียงเท่านี้ถ้าไม่ดีจริงผู้กันจะไม่แนะนำเด็ดขาดนะครับก็ของแท้ของจริงต้องผู้กันโฟฟ้านะครับก็ไงก็ผู้กันจะไปนะครับเดี๋ยวจะขอตัวไปตากผ้าก่อนเนาะ
อะไรที่ฉันจะติด ก็คิดก็คิดจะเปิดฉันกลัวเธอจนเตลิดเธอก็มาก็มาตลอด
ควบคุมตัวเองหน่อยไหมในตาก็จ้องจะกอดข้างนอกก็จ้องจะใส่ข้างในก็จ้องจะถอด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  อาเดียวหัวใจวาย มาแล้วอย่ามโนอย่ามโนท่องนะโมไว้เลยอย่ามโนอย่ามโนเก็บอาการบ้างนะ ท่องนะโมไว้เลยอย่ามโนแต่ช่วยโชว์ขึ้นนะว่าคิดอะไรอ่ะไปแล้วครับบ๊ายบาย